คำเนาะมื้อเนาะ ฝนตกกันบ่
มาตัวอาจารย์โทรเอิ้นมาเนาะ
ว่ายันบ่ได้เลขได้เบอร์ล่ะก็สิโทรกันได้ เพราะว่าเพิ่นฝันดี
ฮะ
เพราะว่าฝันดี
ฝันดีบ่อาจารย์
ฝันดีมันขึ้นฝันดี คาดว่าเลขนี่
ไม่
มันเลขอยู่ในอยู่ในเลขสูตรเขานี่แหละ มันมาเกี่ยวเลขในสูตรเนี่ยในฝัน
อยู่ในกลุ่มกลุ่มสูตรที่เฮาปล่อยไปนี่บ่อาจารย์
ปล่อยไปอ่าทีนี้
อ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบัดอาจารย์เด้อ
เดี๋ยวปล่อยไปละ
ฝันว่าจังไดเอาลองเว้าสู่ฟังอยากฟังฝันตื่นเต้นแฮงแล้วเดี๋ยวนี้
ห้วยก็ยังว่าฝันฝันว่าได้ ย่างไปดอนนั่นดอนนั่นสิเป็นดอนพุ่มเขาเจ้า
ครับ
ดอนพุ่มเพิ่นว่าซั่นบ่ได้มีผู้ใดกล้าเข้าไปได้ดอนนั้น
ครับผม
มันศักดิ์สิทธิ์มันเข็ดว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ครับผม
ผู้ใดผู้ใดไปก็มีเรื่องมีเล่าตาย ปานนี้ไปไปพ่อผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ตายอยู่ในหั่น พ่อผู้เฒ่า
หมายถึงเรื่องเรื่องในฝันนี่บ่เรื่องเรื่องในนิมิตนี่ผู้เฒ่าก็ตาย
นอน เลี้ยงในฝัน อย่า ผู้เฒ่าก็ตายใน
ตายก็ตายในฝันมันบ่อาจารย์
ตายในฝัน
อืม
ตายอยู่ในภูมินั้น
อืม แล้ว
แล้วตัวมาตัวมาบัดมาเห็นเด็กน้อยตายคือกันบัดนี้ เด็กน้อยก็ตายอยู่ในดอนนั้นคือกันบัดนี้ แต่ว่าเด็กน้อยตายนี่ บัดนี้เขาตายแล้วบัดเขาเอาแห่บักอันแห่ไปมาเขาว่านกระพึกแหม
ครับ
ว่านกระพึกบัดนี้เอาเงินเหรียญสามเหรียญนี่มาให้
ครับผม
สามเหรียญมาให้ใส่มือ
เด็กน้อยซ้ำใดเด็กน้อยตายอาจารย์
เด็กน้อยเด็กน้อยสามปีสี่ปีนี่นะประมาณนี้
ประมาณสามปีสี่ปี
เออ
บ่แม่นหมออุ้มกุ้งบ่เนาะบ่แม่นหมออุ้มปลาบ่เนาะ
เออเขาที่มันหมอนั่นบ่จักบ่ แต่ว่าหมออุ้มกุ้งนั่นก็ ก็คิดคิดนำเราอยู่เด้
บ่
อืมในความฝันนะ เราว่าเก้าหนึ่ง กุ้งเน่านะ
ครับผม
เราว่ากุ้งเน่าเก้าหนึ่งเนี่ย
อืม
มันสิเป็นเก้าหนึ่งบ่มันสิเป็นหนึ่งเก้า แต่ว่ามาเห็นผู้เฒ่าตายอีกเด้บัดนี้ผู้เฒ่าตายอีกมันสิมีศูนย์บ่นี่มาคิด
ครับผม
เมื่อนั้นบ่ได้แปลว่าเด้เนาะบ่ได้แปลว่าเก้าศูนย์นี่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็เลยคิดว่าแปลเป็นเป็นเป็นเก้าศูนย์นำ เป็นหนึ่งเก้านำจังซี่นะ
ครับผม เว้าใหม่เบิ่งดูอาจารย์นะผมเรียบเรียงใหม่เบิ่งหนึ่งผมก็สอดอาจารย์ขอโทษหลายๆเอาที่แรกอีหลีเอาล้อนี่
อืมเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันฝันวางไหนเนี่ยขอโทษเด้ออาจารย์เว้าใหม่เนี่ย
ฝันว่าไปพุ่มไปดอนพุ่มนั่นดอนนั้นบ่มีผู้ใดกล้าเข้าไป เพื่อผู้ดอนนั้นมันศักดิ์สิทธิ์มันเข็ดนะ
หรือว่าดอนปูตาก็ว่าได้เนาะ
เออดอนปู่ตาก็ว่าได้
ครับ
ไปก็เลยไปพ่อผู้เฒ่าพ่อผู้เฒ่าผู้เฒ่าตาย
ครับ
อืมตาย ผู้เฒ่านั้น ก็เลยก็เลยก็เลยมาพ่อเด็กน้อยอีกบัดนี้พ่อเด็กน้อยเด็กน้อยตายอีกบัดนี้ บัดนี้พี่ที่เด็กน้อยหั่นเขาจะว่ามีมีกระพึกว่าซั่นว่านกระพึก
ครับ
ว่านเงินเหรียญนะ
ครับผม
เวลาเขาเจ้าแห่มาเขาจะว่านเงินเหรียญเนาะเขาเมียนเนาะ
ครับผมครับ
บัดนี้เขาเอาเงินเหรียญมาสามเหรียญ
ครับ
ก็เลยมาคิดว่าในความฝันในนิมิตนั้น ผู้เฒ่าตายสิบ่เป็นมีศูนย์นำบ่หรือสิเป็นเก้าศูนย์ซะ
ครับ
แต่ว่าเด็กน้อยว่าฝันงวดก่อนเด็กน้อยกับฝันเห็นเด็กน้อยเด็กน้อยว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ
ว่ากุ้งกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนั่น
ครับผม
หรือสิเป็นหนึ่งเก้าหรือสิเป็นศูนย์เก้า
โอ
แต่ว่าคันแป้ลเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้เด็กน้อยก็ตายคือกัน
อื
หรือสิเป็นศูนย์หนึ่งบ่
ม
หรือสิเป็นศูนย์เก้าหรือสิเป็น
อืมอืม
หรือสิเป็นศูนย์หนึ่งเก้าจังซี่นะ
มันมันเป็นสินะผมขออธิบายให้ เอฟ ซี ฟัง คือ อาจารย์นี่ฝันนิมิตว่าไปดอนปู่ตา ไปเห็นผู้เฒ่า
เออ
ผู้ผู้เฒ่านี่ก็เห็นวิญญาณดอกที่เห็นวิญญาณผู้เฒ่า
เห็นวิญญาณ เห็นวิญญาณแต่ว่ามันว่าตายว่าซั่นว่าตายอยู่ในนี้
เออเราเล่าน่ะตัวเราเองเราว่าเราตายแล้ว
อืมตายอยู่ในหัน
อืม
เพราะพุ่มมันพุ่มศักดิ์สิทธิ์พุ่มมันเจ็ดมันขวง
ครับผม
ไม่ผู้ใดกล้าเข้าไปนะพุ่มนั่น
ครับผม เด็กน้อยก็คือกันบ่
เด็กน้อยคือกัน
เด็กน้อยก็เป็นวิญญาณเด็กน้อยคือกัน
เออเป็นคือกัน
อืม บ้านกระพึกที่บอกเอาเงินเหรียญอย่างวานมาเนี่ยอาจารย์
ก็ก็เหรียญบาทนี่แหละวันน่ะแต่ว่ามันเอามันเอามาใส่มือให้สามเหรียญ
ครับผม
เออ
เด็กน้อยนี่บ่
เออ
เด็กน้อยเอาเงินเหรียญมาใส่มือให้สามเหรียญ
เออเออเนี่ยเงินวันกระพึกเด้อว่าซั่นมันเอามาใส่มาใส่มือให้สามเหรียญอันนี้
ครับผม โอ้
ก็ว่ามันสิเป็นแนวใดจังว่าคิดว่าอยู่ตัวเลข เด็กน้อยตายสิติไปตีเป็นหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งก็ได้ บาดนี้ผู้เฒ่าตายตีเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ได้
ครับ เนี่ย บ่ไรเงินสามบาทให้เขาบ่บาทนี่
เออสามบาทนี่คือที่ตีเป็นศูนย์ศูนย์สามก็ได้เนาะบ่
หนึ่งศูนย์สามจังสี่บ่อาจารย์
เด็กน้อยมาให้เด็กน้อยตายจังซี่นะคือที่เป็นศูนย์สามบ่
โอ
จัง้ซี่นะ
สามเหรียญใส่มือจั่งซี้บ่
เออเออมาใส่มือให้
ในเอฟซีเพิ่นตีมาศูนย์เก้าหนึ่งว่าซั่น
เอาใส่นี่บ่ค่ะ
เอฟ ซี ตีกับเก้าหนึ่งสามว่าซั่น เอฟ ซี ตีมานี่
เออ
ผมไล่สดที่เด่นนี่
เออนั่นล่ะเฮือสิเป็นจังไดก็พี่น้ามึงเอาต่อแม่นบ่
ครับ
พี่น้ามึงเอา
ส่วนตัวอาจารย์ตีจังไดบัดนี้
ก็คาดว่าตีนี่คิดว่าตีเป็นหนึ่งเก้า
ครับ
ผู้เฒ่าตายเฮือสิเป็นศูนย์เก้า
ครับผม
แล้วเด็กน้อยตายสิเป็นศูนย์หนึ่งบ่
ครับ
เฮือสิเป็นศูนย์สาม เงินเงินสามเหรียญนี่
ครับ
นี่ล่ะ
อืม
มีหนึ่งเก้า มีศูนย์เก้า
ครับ
มีศูนย์หนึ่งมีมีศูนย์สาม
อืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนจักบาทก่อนอาจารย์ มันส่งสิหลายหางไปหนาแล้วส่งสิ
ส่วนนี้ส่วนนี้มันสิเป็นอยู่เลขล่างขึ้นว่า หนึ่งศูนย์เออศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามนี่มันสิเป็นเลขล่าง
โอ้แต่เก่ากันฝันไทยยกจังสี่แม่นแล้วที่ของอีกมือสองมือนึงว่าเลขสิออกก็ได้
อ่า อ่า หนึ่งเก้า
ครับ
ศูนย์เก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สามสิเป็นเลขล่างขึ้นว่า
โอ้ ครับผม
บัดนี้ส่วนเลขบนนี่ก็ มาขึ้นเบิ่งแล้วงวดบางหันเนาะ
ครับ
เลขในสูตรเฮา เออเด่นเออทุกเลขเด่นเพิ่นก็เด่นมาแล้วเต็มสูตร
ครับ
เฮาก็ปล่อยไปเต็มสูตรอยู่คือกัน
ครับ
ตัวเน้นกับตัวเน้นไปเพราะเพราะเพราะตัวเน้น
ครับ
แต่เลขมันมาออกตัวกันบัดนี้
อืมโอ้
ตัวคนบ่มักนี่ตัวตัวมันลงสูตรนะ
ครับผม ครับ
มันเห็นคนลงสูตร
ครับผม
มันได้มาตกกันเบิด
ครับผม
บนก็เก้าสี่ล่างก็หนึ่งสี่ มันก็เลยเป็นว่าเลขเข้าทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าเขาเป็นตัวกัน
ครับ ครับ
คนเลยบ่ได้เงินก็เลยบ่มีโชค
อืม
นะ
แล้วสิเฮ็ดได้บัดนี้อาจารย์บัด
บ้านนี้ก็เลยเลยคิดว่านี่เลขนี่งวดนี้มีตัวมีตัวเน้นอยู่ห้าเจ็ดสามเนาะ
ครับห้าเจ็ดสาม
ห้าห้าเจ็ดสามหรือห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดเลขตัวนี้เนาะ
เอ่อตัวเน้น
ครับ ครับ
บ้านนี้อาตมาเลยคิดว่าเอาเลขสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่มาใส่เป็นสามตัวข้างบนเพราะมันอยู่บนเนาะบ่เลขคู่นี่เจ็ดสี่กับเจ็ดหนึ่งน่ะอยู่บนเด้เป็นตัวกัน
โอ้ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสี่จังซี่บ่
เออ
แต่แต่ว่าหลักหลักร้อยนี่คงที่ซั่นบ่
เอา หลักร้อยเอาหาใส่คือเขา
อืม
ก็เรียกว่าเอาห้าเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ด
ครับผม
มาเป็นตัวเน้นเป็นคู่ที่สอง
ครับผม
นะ
โอ้
บัดนี้ส่วนทั้งล่างเพิ่นเน้นเนาะเพิ่นเน้นล่างก็สี่ศูนย์เม็ดเดียวแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อืมเพิ่นเน้นไปเน้นไปสี่ศูนย์ตัวเดียว
ครับผม
บัดนี้ก็มาเกี่ยวกับความฝันเมื่อคืนนี้กับฝันต่องวดมานี่ตัวเลขล่างนี่คือว่ามีศูนย์หนึ่ง
เลขล่างนี่คิดว่าสิศูนย์หนึ่ง
เออศูนย์หนึ่ง
สิเที่ยวออกแต่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอยู่นี่ติ
เพราะว่าเออเพราะว่าเด็กน้อยมันมันฝันดูแม่งวดก่อนก็ว่าเห็นเด็กน้อยมาล่ะ
ครับผม
แต่ต่องวดมาเห็นเด็กน้อยเด้
ครับ
บัดนี้บัดนี้เมื่อคืนก็ฝันเห็นเด็กน้อยบัดนี้
ครับ
เด็กน้อยตายเอาเงินเหรียญบาทมาใส่มือสามเหรียญโดยเงินกระเพิกมันเจ็บได้น้ำนำมาให้นะ
ครับ
มันที่เป็นศูนย์สามบ่ตัวนี้มันที่เป็นศูนย์หนึ่งนี่นะแต่ที่เนี่ยเน้นเน้นเน้นเลขสามตัวนี่คือเน้นห้าเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดนี่แหละเป็นตัวเน้นเน้นของมือนี่มึดเออเน้นหมดแล้วเท่านั้น
ครับ ครับผม
สุดเน้นแล้วนะ
อืม
แต่ส่วนเน้นมันในสูตรก็เน้นไปคือเก่าน่ะมันบ่ล่ะ
ครับผม หมายถึงเลขในสูตรเอ่อสูตรเต็มหรือสูตร อันนี้เฮานี่เฮาก็เอาเบิ่งไว้คือเก่า
เออ เบิ่งไว้คือเก่าก็เน้นไปคือเก่าน่ะ
เออ ครับผม แต่ว่าบัดนี้คันคันที่มาเว้าลักษณะนี้ตัวเลขมันสิเพิ่มขึ้นมาที่จากห้าหยังก่อน
เจ็ดสามสามเจ็ด
ห้า ว่าอาจารย์ให้ที่แรกมันห้าสามเจ็ดบ่
ห้าห้าห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งเอ่อที่แรกก่อน อาจารย์ให้มาแม่นห้าเจ็ดสาม
อืม
บาดนี้มาประกอบฝันนี่ก็เลยสิเป็นห้าบัดยัง
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
หรือว่าหรือว่าเจ็ดสี่เออห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดบัดนี้ เอาง่ายๆคันเป็นสองตัวนี้ฟันตัวใดไปอาจารย์
ก็มือของมาฮอดมือนี่คือฟันหาห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
เออ
ห้าสี่ห้าเจ็ดจังสิบ่หรือจังได
บ่
หรือเจ็ดสี่จังสิบ่
สามตัวนะ
เอ้าแล้วสองตัวเด้คันสิสมมุติว่าเฮาสิตัดสองตัวเด้อาจารย์หรือวินเอา
สามเออสาม สา สองตัวนี่ก็ซื้อสี่เจ็ดเจ็ดสี่เท่านั้น
ครับผม
อืมอันเราสามตัวก็เอาห้าสี่เจ็ด
อืมครับผม
เท่านั้น อืม แต่ตัวเก่ามันเป็นห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสามบ่ล่ะ
ครับผม
ก็เรียกเอาสี่เจ็ดเจ็ดสี่มามาใส่เป็นเลขสองตัวหน่วยสิบจังซี่นะ
ครับผม
เอาเลขหาหลักร้อยมาใส่คือเก่า ให้มันเป็นสองหางอะนะ
อืม เป็นมีหาสี่เจ็ดครับมีอย่างอีก
ห้าสามเจ็ดห้าสี่เจ็ด
ห้า
อืมนั่นแหละขึ้นแต้มลงแต้ม
อืม
ห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสามนี่เนาะ
เออ
เอาห้าเจ็ดสามหรือห้าสามเจ็ดอาจารย์
ห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสามอะไรเพิ่นกลับบ่เนาะ
ครับผม
เฮาก็เขียนหางเดียวนะแต่
ครับผม
เฮาเว้าเพิ่นก็สิเข้าใจดอกเพิ่นบ่ ส่วนตัวกลับนะ
ครับผม ให้เพิ่นไปวิ่นเอาเนาะ
ให้เพิ่นไปวินเอา
ก็ก็ถือว่าเลขเลขเปลี่ยนนี่ก็สิมีจากสามเจ็ดก็มาเปลี่ยนเป็นสี่เจ็ดเท่านั้นก็ซ้ำมาขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
เออ เป็นแต้มหนึ่ง
คาดการณ์ว่าเลขหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามนี่คิดว่าสิเป็นลางสมบอาจารย์
แม่นคิดว่าสิเป็นลาง
อืม
เพราะว่ามันมั่นใจอยู่ที่ทั้งเทิงเลยเด้
ครับผม
ห้าสี่เจ็ดห้าสามเจ็ดแล้วนะ
ครับผม
มั่นใจอยู่เทิงแล้วซุมนี้ ซุมนั้นต้องเป็นลางแน่นอน
อืม โอ้
แต่ตัวเน้นอีหลีคือศูนย์หนึ่งมันนี่
ตัวเน้นอีหลีก็ศูนย์หนึ่ง
เออเน้นอีหลีคือศูนย์หนึ่งมันเป็นเลขฝันมาประกบพร้อมนะ แต่ว่าแต่ว่าในสูตรเพิ่นก็เพิ่นก็สูตรก็ก็เนียนไปคือเก่าน่ะ
ใน มีมีศูนย์หนึ่งมาในสูตร
ใน บ่มี
บ่มี
เออ แต่ว่าในสูตรมันมีสามศูนย์ สามหก สามแปด
ครับผม
ในสูตรตัวคือว่าตัวเน้นแล้ว
ครับ
มาฮอดมื้อนี้เน้นศูนย์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ศูนย์สามนี่เป็นตัวรองไว้
ครับผม
อืม เพราะในความฝันมันเป็นซั่นนะ
ครับ
บานเมื่อมาวงกลมศูนย์สามกับศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ฮอดมื้อนี้ แต่ซุมเก่าก็เน้นไปคือเก่าล่ะ อืมมันเน้นสามคู่สามหางเนาะเนาะ
อืม ครับ
เออสี่ตัวสี่เจ็ดตัวสี่เจ็ดก็ เขาก็เล่นสองตัวเอาแม่นบ่
ครับผม
เน้นสองตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่เน้นเอาสองตัว
อืมก็มีเอาง่ายๆว่ามีห้าสามมีสามเจ็ดมีสี่เจ็ดเท่านี้ล่ะเลขมันบ่อาจารย์
เออมีเท่านั้น ทั้งเทิงทั้งเทิงสองหางทั้งล่างก็เน้นอยู่ที่สองหาง
ครับผม
แต่ซุมเน้นของเก่าก็เน้นไปของเก่า
ครับ
ตามที่ออกออกที่ไปแต่ตรงวัดมามันบ่
ครับผม อืม บัดนี้เป็นจั่งซี้บัดนี้ ก็ ว่าสิรบกวนอาจารย์จักหน่อยบัดนี้ แต่ว่าในส่วนตัวเลขนี่ผมว่าสิไปเว้าเอาดอก ได้ยินข่าวว่า
อ่า
มื้อนี้บ่แม่นบ่อาจารย์สิไป ตามเลขอะ ในกล่อง
เออสิเป็นสามในในกอง
เออเลขในกล่อง แต่ว่าผมสิไป ผมสิไปเว้าเอาดอก ผมบ่ให้อาจารย์เว้าดอก เพราะว่า มันสิ หลากหลายหั้นนะคือความหมายคือได้ยินว่า
อืม
อ่า เพิ่นสิ โทรมาให้อยู่
เออ
งวดบางนึงคือว่าถือเป็นผู้เป็นล้านพุ่น
ถือแล้วเขาก็จะถือกัน
งวดบางนึงว่าถือเป็นผู้เป็นล้านพุ่นว่านี่จังว่าผมว่าอยู่ผมตามอยู่นี่มาเมื่อนี้มันกับวันที่สิบสี่ได้ยิน ว่าวันที่สิบสี่วันตัวอาจารย์เนาะ
นั่น
แม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังผมถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวเลขนำอยู่เด้อแต่ว่าได้แล้วบ่อาจารย์
ได้แล้ว
ได้มาแล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปนั่งเว้าเอาดอกกระเทีย เอฟ ซี เพิ่นอยากฮู้
เออ
หาตั้งว่าเลขในกองว่าซั่นเนาะ
เออเลข
เพิ่นเพิ่นวางซั่นบ่
เออเลขในกล่องเลขวงในในกล่อง
เลขวงในเลขในกล่องกันบ่งวดวงนึงเข้า
เขา
เพิ่นเพิ่นให้จักหางอาจารย์
หางเดียว
ให้หางเดียวพร้อม อืมบาน จังแล้วบาน เนาะ เอาบัดนี้ก็ก็สิสรุปในส่วนเลขอาจารย์นี่บัดแม่นบ่
เพิ่นเพิ่นให้ก่อน เพิ่นให้ก่อนหมู่ซ้ำ
เพิ่นเอาเพิ่นให้ก้อนหมู่ซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ หาซื้อบ่ได้แล้วเลขนะ
เอาซื้อบ่ได้แล้ว
บู๊ยเฮ็ดจังไดซั่นสินำเสนอ เอฟ ซี ไป เพิ่นสิหาซื้อได้บ่บ่บอกเพิ่นดอกเนาะบ่ต้องบอก เอฟ ซี ดอกเนาะเฮ็ดจังได
แต่ แต่แต่แล้วจังว่าเฮ็ดจังไดแต่ว่าสองตัวคือสิได้อยู่
อืม
เขาเกี้ยง
สองตัวได้อยู่แต่ว่าสามตัวบ่ได้
สองตัว สามตัวซื้อได้อยู่แต่ว่าสองตัวซื้อบ่ได้บ่
สามตัวบ่ได้สองตัวได้
สามตัวซื้อบ่ได้สองตัวซื้อได้ อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้แน่เด้อเลขในกล่องก็ได้เลขลับในกล่องฉลากนี่ สิเอาว่าคันอาจารย์ว่าหาซื้อบ่ได้แล้วล่ะว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องสิเอาว่าคันสิเอาผมสิเฮ็ดคลิปเว้าให้ อ่าผมสิเฮ็ดคลิปคลิปเว้าเองไปนั่งเว้าเองเอาแต่ตัวเลขไปคันพ่อแม่พี่น้องว่าโอ้ยหาซื้อบ่ได้ดอกบ่ต้องบอกดอกแอดว่าซั่นก็ก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอะนะปฏิว่าเสียความรู้สึกปฏิว่าอย่างไรเนาะ เอาจ้า <laughs> เอาจ้าเอาเอาก็เอาสันแต่เฮาก็ได้หาซื้อบ่ได้ว่าแต่ได้ฟังก็เอาดิเดี๋ยวนี้ว่าแต่มันถูก
ครับผมครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะ ขอตัวเลขกับอาจารย์ไว้ให้
ครับลงคลิปอยู่ครับแป๊บหนึงครับแป๊บหนึงลงคลิปอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
อืม เป็นแนวตั้ง เอาเจ้าเจ้านี่นี่วังหนึ่งเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถือเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถือเป็นล้านเพิ่นบ่คนเว้าเพิ่นลางคนถือเป็นล้านบ่อาจารย์
ถึกหลาย
แต่ผู้ใดได้มานี่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถือ
ถึก ถึกมาสี่งวดแล้ว
ถือสี่งวดแล้ว
เออ
ให้หางเดียวมาตลอดนี่
ว่างั้นซื้อบ่ได้ เป็นตัวตดตัวตดเขาก็จ่ายครึ่ง
หางเดียวหางเดียวถือตลอดหางเดียวถือตลอดเลยบ่อาจารย์
อืม
โอ
ถึงมาตลอด้
ย
สามงวดสี่งวดแล้ว
สี่งวดแล้ว
สี่งวดแล้ว
ผู้ที่ได้เลขมานี่คือได้ยินข่าวว่าถือเท่าไหร่ก็สี่ห้าแสนก็อาจารย์
สี่สามสี่แสนห้าแสนเขาจ่ายครึ่งมาแล้ว
สี่ห้าแสนขนาดจ่ายเครื่องนี่กลายว่าที่เอาเงินล้านตัวนี้
เออเขาเจ้าซื้อยังคักเลย
โอ้ย อันนี้เป็นแต่ว่าอันนี้ก็เอาง่ายๆว่า อ่าเลขในกล่องสายพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองซะเนาะให้ตั้งชื่อวางซั่นเนาะเพราะว่าคาเทียเพิ่นถือนำไก่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนำอาจารย์จังซี่นะ
ครับ ครับ เออเออ
กับผมก็สิขอแบ่งปัน
เอาสั่นก็เลย
จักรยานไปแล้วก็ไปเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังอีกทีนึงเนาะ เอาของสั้น เออเพราะว่าเพิ่นให้ตัวเลขมาเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนำเฮานี่ล่ะแม่นบ่
เพิ่นก็สิเพิ่นสิมาอยู่พี่แล้วออกพรรษาแล้ว
โอ้เอาเอาของสั้น
สิมาอยู่พี่นำอยู่
เอา เดี๋ยวจัดให้ครับพ่อพี่น้องครับกดติดตามไว้เด้อเข้ามาแล้วนะกดติดตามไว้เดี๋ยวแอดสิไปนั่งเว้าอยู่บ้าน อ่าคือให้เกียรติสถานที่เพิ่นบ่เว้าอยู่นี่ดอกก็สิไปเว้าอยู่บ้านนู่นล่ะอืมสิไปเว้าสู่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังวันต่อไปก็เตรียมมีโอกาสได้โชคได้ชัยนำกันเอาไปเปลี่ยนแนวทางเอาวันนี้ก็ที่สรุปตัวเลขของ อ่าพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองโค้งสุดท้ายเด้อพ่อพี่น้องเด้อผมบ่ได้ขึ้นตัวเลขเด้ออ่าเตรียมปากกาจดไว้ให้ผมเนี่ย อืมเพราะผมไล่สดนะตอนนี้ก็ได้ เตรียมปากกาจดไว้นะครับเลขตัวเน้นหางเดียว ตัวใดก่อนอาจารย์หางเดียว
ทางเดียวก็คือ
เลขฟันเจ้านะเลขฟัน เลขฟันอาจารย์นะไหม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสามตัวไหม
ศูนย์โอ้สามตัวโอ้พี่น่ะ
เอาวงไว้แน่หน่อย บ่วงบ่รู้ที่ว่าอาจารย์
สามตัวนี่สามตัวนี่มัน มาห้าห้าเจ็ดสามห้าสามเจ็ดมันบ่ปล่อยตองวด ก็คือเน้นไปคือเก่า แต่ว่าเอาขอหยิบเอาเรียกสี่เจ็ดเจ็ดสี่มาเน้นนะมื้อนี้
โอ้ เอาว่าแม่นเน้นตัวเก่าตัวนี่
บ่ตัวเก่าก็เน้นอยู่
ตัวเก่าก็เน้นแปลว่าเน้นสองตัว
เออแต่เอา เอาเลขกันมาเน้นนะเอาตัวเอาตัวกันมาเป็นตัวเน้นมื้อนี้
เน้นสองตัวบ่อาจารย์ บู๊ยคือเล่าใจแต่ว่าเมื่อนี้ไหม
เพราะว่างวดก่อนมันเฮ็ดเฮาเสียบแหมเสียบอยู่เสียบบ่พี่น้องว่าเสียบอยู่เนาะบ่
ฮะ
อ่า
โอ้ยก็เสียบเนาะเอาเก้าหามาไว้ทั้งหน้าเนาะ
กันกันเก้าสี่ กันเก้าสี่ออกเก้าสี่กันหนึ่งสี่ออกหนึ่งสี่เนี่ย
อ่า
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเอาเลขกันมา
บัดนี้ มันจะเรียกกันมาเป็นตัวเด่นมื้อนี้
เออเอาเอาเลขกันมาเป็นตัวเด่นคือห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ด
ครับผม
นั่นล่ะคือเน้นเป็นสองคู่สองหาง
เอาเอาบาดนี้
ตัวเน้นตัวก้อนก็ห้าสามเจ็ดก็เน้นไปคือเก่าล่ะแต่ว่ามื้อนี้ขอตัว
ครับผม
เลขกันมาเป็นตัวเน้นเป็นตัวคู่ที่สอง
ครับผม โอ้
คือว่าเน้นสุดก็มูคือตัวนั่นล่ะ ตัวเน้นมื้อนี้
ครับผม เอาบัดนี้ผมจะสรุปตัวเลขให้เด้อพ่อพี่น้องเด้อผู้ใดชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ก็ได้บัดนี้ผมกับชินิมนต์อาจารย์ยับออกจักหน่อยสักก่อนเด้อบาดนี้ครับตัวได้หลายเด้ออาจารย์เด้อ
เอาลองเบิ่ง
อ่าบ่สิสิโชว์ตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งอะนะ
พี่น้องญาติโยมเบิ่งเนาะคักๆที่ว่าบ่เห็นตัวเลข
เออให้เพิ่น ญาติโยมเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปเฮาได้เบิ่ง
จะเบิ่งคักๆนะ
เออแต่อันอันนี้บ่แม่นนั่นเด้อ อ่าตัวเลขนี่บ่แม่นตัวเลขอ่า บ่แม่นตัวเลขเอ่อในกล่องเด้อพ่อพี่น้องเด้อไอ้ตัวตัวเลขนี่คือตัวเลขอาจารย์
อ่า
ตัวเลขนิมิตอาจารย์ แล้วก็ตัวเน้นอาจารย์ มีความมั่นใจว่าแล้วว่าเลขตัวใดวันต่อไป อันนี้เนี่ยเอาผมโชว์ไว้แคปหน้าจอไว้เด้อ เออเอาจังซี่รถให้เฮาก็ได้แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานบัดออกมาอย่าว่าลืม เออเพราะว่าแอดลืมดูแล้วเกินแอดก็ได้คันบ่แคป หน้าจอไว้มันลืมไปหลายสำนักไหนก็หลงคือกันลางเที่ยก็ได้ หา หาวันนี้ขออนุญาตสรุปเด้อพ่อพี่น้องเห็นบ่เห็นตัวเลขบ่ครับเห็นตัวเลขแล้วเนาะ อ่าเห็นแล้วเนาะคอมเมนต์บอกเลยเด้อครับคันเห็นชัดแล้วก็ได้สิได้เว้าเด้บาดนี้ อืม เอา คลิปต่อไปก็จะเป็นเลขลับวงใน นะครับเลขในกองสลากอืม อ่าโดยที่เพิ่นว่า ถือมาแล้วสี่งวดงวดวันหนึ่งเพิ่นก็ได้สี่ห้าแสนจ่ายเครื่องวันต่อในกรณีจ่ายเครื่องได้สี่ห้าแสนอ่าเป็นเลขลับวงในแต่ว่าที่อยู่ด้านหน้าพ่อพี่น้องนี่คือเลขโค้งสุดท้ายพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้า อ่าเลขเพิ่นนิมิตอ่าไปก็คือจังพ่อพี่น้องฟังไปพร้อมๆกันนั่นล่ะเพิ่นนิมิตว่า อ่าเพิ่นได้เข้าไปในป่า อ่าดอนปูตาแห่งหนึ่งอ่า แล้วไปปนี้ก็ไปพ่อ วิญญาณผู้เฒ่า อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นอยู่หันแต่โดนแล้วว่าท่านอาจารย์ที่ย่างเข้าไปเพิ่นเลยหนี
อ่า
เออเพิ่นเลยย่างหนีแต่ว่าด้วยประการใดก็บ่รู้อันนี้ก็ได้เอาเอาผมยอดให้ฟังคร่าวๆครับมันเป็นดอนเขียดดอนขวางอ่า
มันเป็นดอนเจ็ดดอนขวางนะ ดอนนั่นน่ะ
แล้วบัดนี้หลังจากหัน เพิ่นเลยย่างไปอีกไปพ่อเด็กน้อยบัดนี้ อ่าไปพ่อเด็กน้อยเด็กน้อยก็ว่าเด็กน้อยตายแล้ว อ่าเด็กน้อยน่ะตายแล้วแต่ว่าเป็นดวงวิญญาณของเด็กน้อยหั่นล่ะว่าซั่นเด็กน้อยหั่นเอาเหรียญมาให้เพิ่นมาวางใส่มือเพิ่นสามเหรียญ อ่า นี่คือความฝันทั้งเบิดทั้งมวลพ่อพี่น้องก็ลองใส่ดุลพินิจตีแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาแบ่งปันแนวทางกันไปถือผิดอย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับฝันผู้ฝันสุคนไผฝันน่ะก็ได้ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นส่งอยากฝันไข่แน่อยู่ที่เพิ่นฝันแม่นอยู่ฉะนั้นแล้วก็เอาไป วิเคราะห์เบิ่งอ่าแล้วก็แบ่งปันกันมาโดยการคอมเมนต์มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขกันมาตั้งช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางอาจารย์ก็นำเสนอเป็นแนวทางส่วนตัวอาจารย์เพิ่นคิดว่านาสิเป็น อ่าเลขเกี่ยวกับเด็กน้อยนาสิเป็นหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหรือศูนย์หนึ่งศูนย์สาม นาสิเป็นไปได้แค่สามหางตอนนี้เพิ่นวางสั้น อ่า ในส่วน อ่าตัวเลข ที่ ห้าสี่เจ็ดแล้วก็ห้าสามเจ็ดเนี่ยแล้วก็สี่เจ็ดเนี่ยเป็นตัวเลขงวดก้อนเนี่ย มันออกตัวกันออกทั้งบนทั้งล่างเนี่ยออกตัวกันเบิดเพิ่นก็เลยเอาตัวกันมาเปลี่ยนตัวเด่น ซึ่งเพิ่นปล่อยไปต่องวดน่ะก็คือห้าสามเจ็ดอ่าเพิ่นมาเปลี่ยนตัวเลขก็คือเปลี่ยนเป็นห้าสี่เจ็ดบัดนี้เพื่อ มันสิขึ้นสิลงสิก็เปลี่ยนไปได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ่าเพื่อสิขึ้นสิลงก็เปลี่ยนไปได้เพิ่นก็เลยให้มานะครับฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปขึ้นไปลงเบิ่งอ่าจากห้าสามเจ็ดห้าสามหมู่นี่ อ่า มันห้าสามก็ถือว่าดังแล้วล่ะว่าเพิ่นตัวเลขก็ได้อ่าสามเจ็ดก็ถือว่าดังอ่าไปขึ้นแต้มลดแต้มเอาเลขมันออกอ้อมๆเลขดังอยู่นี่ละออกวนไปวนมาอยู่นี่ละแต้มเดียวเท่านั้นเขียดไปเขียดมาอยู่ฉะนั้นแล้วก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งอ่าก่อนสิลงทุนทางช่องก็มีข้อมูลมานำเสนอให้ซ้ำนี้ในส่วนของตัวเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองก็ได้เอา จังไดก็ อ่า ที่จบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม และก็ขอบคุณหลายๆสำหรับพระคุณเจ้าที่ให้แนวทางตัวเลขสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า นี่ขอบคุณหลายๆครับ อาจารย์ครับ
ครับเจริญพรโยมโยมมันมันฟังฟังเด้องวดนี้